สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง IXQ นะครับ
ช่องช่อง สวัสดีครับผม IXQ นะครับผมและวันนี้เราอยู่กับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโฟครับ
สวัสดีครับผมชื่อโอมครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับผมชื่อโฟ
ครับผม
อันนี้พวกเรา
เฮ้ยผมพูดมันจะบ่นผมผมเออแล้ววันนี้เราจะมาถ่ายคลิปถ่ายยังไงถ่ายแล้ว
กี่คนอ๋อ เอ็ม
ยังยัง
จัด
เฮ้ยกำลังออกอยู่ไอโฟนอ่ะ
เฮ้ยจะเขียนจะเขียนจะเขียน
Coinmaster นะครับผม วันนี้เราจะไม่เล่นเกม Con Coinmaster กันนะครับผมแต่เล่นในเกมก็ธรรมดาไปคนอื่นเขาเล่นกันเยอะแล้วอะครับ วันนี้เราจะมาเล่นในชีวิตจริงกันนะครับผม เอ่อยังยัง อ่ะนะครับผมก็เราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะผมก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผมเฮ้ย พูดเลยวะ คนดูนะผมก็ตอนนี้ถึงเก้าร้อย sub แล้ว
ก็ว่ากูแปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน
เอาละครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงเปิดแบบเรียวๆเนี่ยแหละมันดีที่สุดนะผมไปฟังกฎกติกาเลยไป เอานะครับกติกาก็ทุกคนจะได้ใบอันนี้นะในการเล่นทุกคนจะมีหกชีวิตเงิน ห้าแสน บาทในการเริ่มต้นเกมนะผมแล้วก็จะมีวงล้อที่สุ่มจะได้อะไรสมมติอันนี้ ยี่สิบ เอ็ม ก็เท่ากับ ยี่สิบ ล้านบาทอันนี้โจมตีโล่สาม ก็ถ้าสมมติฝ่ายฟุกไม่ไม่มีโล่เลยก็เท่ากับเสียสามชีวิตทุกคนจะมีหกชีวิตใครตายก่อนก็คนนั้นก็แพ้ใครตายสามคนแรกคนนั้นแพ้แล้วก็ปล้นหมดตัวก็คือเราจะปล้นเงินที่เขามีทั้งหมดเลยในการปล้นก็จะมีปล้นอีกแบบนึงก็คือปล้นธรรมดาปล้นฟุกแล้วฟุกมีสิบล้านผมก็จะปล้นแค่ครึ่งเดียวลบลบ ยี่สิบ เค ก็คือลบเงิน สองหมื่น โล่เราจะมีตังค์ให้ซื้อแต่ละรอบราคาโล่จะไม่เท่ากันจำกัดโล่เงินใช้สามารถได้อีกอย่างหนึ่งการดิวคู่ต่อสู้สมมติเราไม่มีโล่เรามีเงินพอที่จะดิวกับฝ่ายตรงข้ามเสนอเงินมาห้าล้านรับเงินจากฟุกห้าล้านดิวกันว่าจะไม่โจมตีก็กติกาคล้ายๆเกม Coinmaster นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะผมก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับตอนนี้เก้าร้อยแล้วผมขอบคุณมาก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเออพอเหอะกูแต่งไม่เป็นพอเหอะกูแต่งไม่เป็นพอเหอะกูแต่งไม่เป็น
เอ๊ะ เอ๊ะ
ก็เราจะเริ่มเกมกันเลยนะผมคนแรกก็คือดิวคนที่สองฟุก ฟุกฟุกฟุกเออ
นู่นนะข้างหลังอะ
เออนั่นแหละคนที่สามผมคนที่สี่พี่โอม
ผม ผม
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วคนสุดท้าย
อ๋อ
ผมผมพี่ก็ผมไงเออ ฮะ
อะอะอะ
<laughs> ก็คนที่ห้าก็คือฟุกฟุกอีก
นี่ฟุกดำกับฟุกส้มนะฮะ
ตามนั้นแหละตามนั้นแหละตามนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นแหละเออตอนนั้นแหละก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะผมไป โอเคนะผมรอบแรกผมเปิดประมูลโล่เปิดเบาๆเลยคือหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะผม
ทำไมมันใส่
หมุน
มันหมุน
หมุนเลย
ได้
อะไร
เออปล้นหมดเอ้า
ยัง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 
ยังยัง
เฮ้ยเปิดมายี่สิบล้านเลยเห
ยี่สิบล้าน
โอ
รอ โอ้้
ย
ย
อนาคตเหลือศูนย์บาทเนี่ย
โกงอ่ะ
เออเนี่ย จับทำไม
ไม่
หมุนใหม่หมุนใหม่
ไม่เมื่อกี้ยี่สิบล้านเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย โจมตีเสียโล่สาม กูจะเลือกโจมตีใครนะ
บักบักยิวครับบักยิวครับ
บักคิว ขอซื้อโล่ด้วยครับสามโล่สี่แสนห้านะครับก็ตามนั้น เดี๋ยวไปเราไปดูว่าโจมตี อะไรอะไรนะ
ไอ้ไอ้ช่วยเฮ้ย
เราไปดูว่าจะโจมตีเข้าหรือเปล่าไม่เข้าหรอก
ไม่เข้าหรอกเขามีโล่ไม่เข้าหรอกเออใช่
เออมีโล่แล้วเนาะเออใช่ไหม แต่เราไปดูความสะใจเวลาการปาดีกว่า
เฮ้ยห้าแสนดิไม่ใช่ห้าล้าน
ตอนนี้ฟุกจะโยนแล้วนะ
เอาโยนเลย
แล้วมาโดนใคร แล้วมาโดนใคร แล้วมาโดนใคร
เอานะครับตาต่อไปก็เป็นตาของผมหมุนแล้วนะจ๊ะ
มาเริ่มเลย
ไปดูนะครับว่า
ได้หนึ่งแสน
ปล้นปล้นปล้
เดี๋ยวเดี๋ยว
น
ตังยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน ได้ตังค์ยี่สิบล้านอ่ะยี่สิบล้านอ่ะยี่สิบล้านอ่ะ
ได้ตังค์บ้างวะ
เอาตังค์ไปทำอะไรดีวะ
อยากรวยอ่ะ
เออได้
ไปซื้อเรือดำน้ำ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 
ไปเลิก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 
อย่าตัดนะอย่าตัด
ไปคนต่อไปเลยใครคนที่สี่ ไป
ไม่มันจะโดนงูแรงไป
โคตรแรงอ่ะ
เขาอยากได้เงิน หนึ่งล้านเห็นปะ
อะไร
อะไรปล้น
เฮ้ยปล้นปล้นดิปล้นดิ
ปล้นปล้นปล้น ปล้น
เออปล้นปล้นปล้นจะปล้นใครนะ
ปล้นปล้นเดียวครับปล้นเดียว
ปล้นเดียว
ปล้นเดียว
โดนตลอดเลยโดนตลอดเลยโดนตลอดเลย
เดียว เดียว
การปล้นจะหักครึ่งหนึ่งของเงินของคนที่โดนปล้น
เลขออกเก้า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 เจ็ดนะครับ
ล็อกหวย
ไอ้ล็อกไว้ไป
ไอ้ตู่
จากวันนี้
โอเคนะผมก็คนต่อไปก็จะเป็นฟุกใช่ไหม น้องรัก
โอ้โหหมุนแค่ไม่ต้องหมุนหรอก
โอ้โห กูไม่มีมือตบไง
ปล้นหมดตัวปล้นหมดตัว
ปล้นหมดตัว
เงินใครเยอะจังอ่ะใครครับ
เนี่ย เนี่ยเจ้าของช่องอะเยอะสุดแล้ว
มึงคิดดีๆนะอ่าก็กูหมดนะอ่าอ่าอ่า
พี่ดิวพี่ดิว
อ้าว
โอ้ย
พี่เอากี่บาทอะแล้วแต่จะให้เอาได้หมด
เหลือศูนย์แล้ว
ตอนนี้มึง
ไม่เอา
มีอะไรก็โอเคไง
ไม่เอา หมดตัวหมดตัวขอแปดล้านละกันแปดล้านละกัน
ไม่ แปดล้านเอ้ยเอาเมื่อกี้ก่อนมึงยอมเสียหมดตัวนะ
เอาแปดล้านอะ
อ่าแปดล้าน
บวกให้หน่อยดิเท่าไหร่สองล้าน
กูก็เหลือสองล้าน
ไปต่อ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 จบคือดิวกับฟุกดิวกันที่แปดล้านนะครับผมจบกันที่แปดล้านนะฟุกได้แปดล้านนะดิวก็เสียแปดล้านนะครับผม
ไปไหนอะ
อ้าว
ไอ้
อ้าวเอ้ย
โอ้ยรวยอีกแล้วอีกไม่นานความสุขจะคืนเข้ามาประชาชน
ไม่ใช่ฟุกหมุนเลยจะได้ไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
อ่ะฟุกมาหมุนฟุก
โอเคหมุน
ไม่ใช่ฟุกนี้
แล้ว
ส้มเออดวงดี
อยู่อยู่บวกหนึ่งล้านในสัตว์เกลือ
เอาอีก
โอ้โหบวกหนึ่งล้านโอ้โหเอาแล้วนะไม่มีใครซื้อโล่นะก็โดนก็โดนเลยนะตีโจมตีเฮ้ย
โอ้โหหนึ่งแสนบาท
อะไรวะอยากโจมตีอ่ะ
ชีวิตจริงนี่นี่นี่มันตกตรงนี้นะตรงนี้มันตกตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้เมื่อกี้นี่
กล้องไม่เห็น
ลงมาหมุนไป
ลบต้องลบแล้วชาตินี้มันต้องลบแล้ว
โอ้
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทว่ะเอามาฟุกใครได้เงินใคร
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออโอ้ย
ยี่สิบเอ็ดล้านแล้วนะ
สิบล้านสิบล้านสิบล้านเลยเหรอ
เอาเอา
โอ้โหต่อไปก็โล่ประมูลอยู่ที่หกแสนนะครับผมเราจะหมุนทีเดียวเลยแล้วเราค่อยทำโทษทีเดียวเลยนะคนแรกขอโจมตีอ่ะจะจบ
ขอโจมตีอ่ะ
เอออยากจบเกมละ
นอนรอแล้วนอนรอแล้วนอนรอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยปล้นปล้นปล้นอยู่แล้วปล้นเฮ้ยปล้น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 
เราเป็นพี่น้องกัน
ปล้นหมดตัว
ปล้นหมดตัว
ดิวพี่ดิวดิวพี่ดิวเราเป็นพี่น้องกันดิวพี่ดิวดิวพี่ดิวเราเป็นพี่น้องกัน
โมเดลครับโมเดลครับโมเดลครับ
โอ้ย
โยมมีเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าล้านเยอะ
ยี่สิบเจ็ดล้านเลยกระเสียโป้งอีก
เฮ้ยใจเย็นใจ
เออสองสามสี่ห้าได้โจมตี
ไอ้นี่ว่ะน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยปนปนป่ะ มันห้าสิบฮะหนึ่งล้านไปได้หนึ่งล้านได้หนึ่ง
จุบ้า
ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโจมตี
โจมตี โจมตีใครครับโจมตีใคร
อืม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนหมุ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 นพี่โอม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ตามพี่โอม
ดีนะกูซื้อก่อน
ปน ปน
ไม่ได้ฟุก
ปน
ไม่ได้ฟุก
ปน
ไม่ได้ฟุก
เท่าไหร่หรือมึงจะดิวให้เขาก็ได้แล้วแต่
แปดเจดิวหรอกไม่อยากเป็นมิตร
โอ้หนึ่งแสน
เฮ้ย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 ลบลบดิ
เกือบ เมื่อกี้พี่ขยับอ่ะ
เอาหมุนใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่
หมุนใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่
หมุนใหม่
ใครเขาสอนหมุดขึ้นมา
ไม่เกี่ยวหรอกมั้งเฮ้ย
ติดลบหิววายอ่ะ เอ้ย
ไปพูดกลับนะ ไอ้ยี่สิบล้านยี่สิบล้านนะ
ไอ้มันขยับเมื่อกี้ ยี่สิบล้านยี่สิบ
ยี่สิบล้านอีกแล้ว
ยี่สิบล้านนะครับผม
มันก็เป็น
เราจะมาแจ้งยอดทั้งหมดนะตอนนี้ของดิวคนแรกให้ดิวแจ้งยอดเลย
ยี่สิบเก้าล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
<laughs> เยอะนะ
เยอะ
แล้วก็โล่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เหลือสอง
สองชีวิตเหลือหกนะ
เงินของผมมีสองล้านห้าแสนบาทครับ
สองล้านห้าแสนโล่
ไม่มีครับ
ไม่มีชีวิตหกอ่ะพี่โอ
เดี๋ยวหนึ่ง
เอ้ย <laughs> ตามผมตามผมดิมา ของผมนะตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบล้านห้าหมื่นบาทนะครับผมโล่สามชีวิตหกนะครับผม
ของผม มีเงินเจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท ไม่มีโล่
ผมเลือกโจมตีพี่โอมนะผมลืมบอก
ผมเหลือห้าชีวิตนะครับ
ผมเหลือ สิบห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหกชีวิตเหมือนเดิมมีโล่สองอัน
ถ้างั้นผมขอปรับอย่างหนึ่งคือขอให้ชีวิตมันต่ำลงเหลือสามชีวิตนะครับ
สองเออใช่
พี่โอมเหลือสองพวกเราเหลือสาม
ว่าแล้ว
ซื้อโลกก่อนได้ไหมอ่ะ นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอทำโทษก่อนทำโทษก่อนเอ้ยโอเคเรา เอาเลยนะหนึ่งสองยีไรยันยัง หนึ่ง
เล่นลิ้น
สอง อ่า การหลบนะ
ไอ้โล
หนึ่งสองเอ้ย เฮ้ยแม่งไม่แตกเอาใหม่ ยอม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  ก็ตอนนี้เรารู้สึกว่าหมุนแล้วมันจะได้แค่เงินอ่ะผมก็เลยเปลี่ยนในการไปโจมตีมันเลยอันนี้ปล้นหมดตัวโจมตีเสียสามโล่อันนี้โจมตีเสียสี่โล่ผมเปลี่ยนแล้วนะอันนี้ปล้น
เหมือนเดิม
อันนี้ปล้นหมดตัวอันนี้ลบยี่สิบล้านอันนี้โจมตีโล่สาม มาก็เดี๋ยวเราไปดูรอบที่สี่กันเลยว่าจะเป็นยังไงผม
พี่เขาได้ดิ เออ วิ
เฮ้ย
อะ
อะไร
ปล้นหมดตัว
ไอ้ผมไอ้ผมเอาอยู่เอาอยู่
เดี๋ยว โย
โย อยู่ปะอยู่ไหม
มาดิ
เอ้ยได้ได้สามล้านเก้าเก้า
สามล้านเก้าแสน
ไม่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 
ไม่เอาไม่เอาเอา
ล้านเลยให้สี่ล้านสี่ล้าน
ให้สี่ร้อยเหรอร้อยเหรออ่ะสี่ล้านอ่ะ
อ่าสี่ล้านอ่า
อ่ะเนาะ อุ้ยอุ้ย
หมุนกลับทำไมอ่ะ
เฮ้ย
โจมตีสี่โล่
โอ้ย
อ่ามึงจะโจมตีใคร
หูสี่โลเลยเหรอ
โจมตีใครฟุกได้โจมตีสี่โล่ฟุกจะโจมตีใคร
โอมครับ
ไอ้
โอมอีกแล้วนะครับ
เอ้ยเอาอีกแล้วนะครับ
ถ้าลืมนี่
ไอ้ ครับเนี่ย
โจมตีสามโล
โจมตีสามโล่ ไม่ใช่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 
มีการหมุนยี่สิบล้าน
โจมตีสามโล่ครับผม
โอม
ก็
ติดลบ
ผมขอโจมตีพี่โอมพี่โอมพี่โอมเลยนะครับผม
โอ้โห เยอะเกิน
พี่โอมตายแล้วครับผม ก็เดี๋ยวขอขอปาลูกโป่งด้วยไม่งั้นไม่สะใจครับเออ เฮ้ยพี่หมุนทำไมพี่ตายแล้วอ่ะ
ติดลบยี่สิบล้าน
โอ้ยโจมตี อะไร
ปล้นหมดตัว
โจมตีสิ ก็ในฟุก
จะดิวจะดิวกับมันเท่าไหร่อ่ะดิวป่ะจะดิวป่ะไม่ดิวก็เสียหมดแค่นั้นแหละ
บาท
กูเอาบาทหนึ่งกูเอาบาทหนึ่งกูเอาบาทหนึ่ง
เอาได้บาทหนึ่งนะ
อ่ะ มีบาทเดียวเหรอ
เอาสามสามร้อย
เอาจริงอ่ะ
เอาบาทเดียว
เก้าเก้า
อ่าเย็ดเอ้ยคนจริงเว้ย
คนจริงว่ะ โอ้ก็เหลือสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่ะ เออ <laughs> มันให้เล็กเล็กยาก โอเคนะผมก็ฟุกจะเป็นคนโยนคนแรกเดี๋ยวผมจะโยนคนสองนะครับ ไอ้โอ้โห โอ้โห เอานะ
อุ้ย
เรียบร้อย เราจะรวมหัวแกล้งไอ้ฟุกเลยนะฮะก็คือสองคนจะโดนทำโทษนะอีกสามคนคือจะรอดนะครับก็
อือฮึ
คือตอนเนี้ยไอ้ฟุกไม่อยู่พี่โอมไม่อยู่นะครับตอนนี้เราจะรวมหัวกันลุมไอ้ฟุก
ได
ใคร้ได้โจมตีอะไรลุมใส่ไอ้ฟุก
ลมเอาฟุกอย่างเดียวเลย
ดิวนะดิวนะดิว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 
ได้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 
รอบที่แล้วแกล้งพี่โอมขอแก้แค้นคืนพี่โอมหนึ่งสองเอ้ยอ่านะครับก็เราจะแกล้งไอ้ฟุกกันนะครับ โอเคนะผมผมจะแจ้งยอดตอนนี้นะคือทุกคนซื้อโล่หมดแล้วนะครับโล่ในรอบนี้คือสองล้านบาทนะครับผมคนซื้อเงินจนหมดเลยฟุกที่มีเงินสามแสน ลดมาอะ <laughs> ฟุกที่มีเงินสามแสนก็สามโล่เท่าเดิมไอ้ดิวมีโล่ทั้งหมดสามสิบสองอันไม่รู้แม่งเอามาอะไรเยอะแยะนะของฟุก
รถมา ทำไมเหรอ รวยจัด
เก้าโล่ของผมมี
รถมา
สิบสามโล่เท่าเดิมเฮ้ย <laughs> กูประกาศอยู่ เดี๋ยวเราไปหมุนล้อกันเลย
ไม่เถียง เท่าไหร่วะ อะไรวะ
โจมตีสี่โล่เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอึ๊บอึ๊บไว้ก่อนจะโจมตีใคร โจมตีสี่โล่
เหมือนเหมือนล็อกอะ
เดี๋ยวบอกทีเดียวเดี๋ยวบอกทีเดียว เฮ้ย
โอ้ยโจมตีสามโจมตีสามปุ๊บป้ายป้ายป้าย
อ่าไม่ได้ได้ ดีไปไปตึง
เยอะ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 
เยอะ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 พอ
เยอะ
พอเถอะ
พอพอยังไม่จบหรอกมันเนี่ยเฮ้ย อะไรอะ
เตรงเตรง
อะไรอะ
เฮ้ยปล้นหมดตัวแม่งก็
ปล้นหมดตัว
ว่าไงฟุก
จะโจมตีใครดีบอกไป
ฟุกครับ
ทุกคน
ฟุกไหน
บ๊ายบาย
ฟุกเสื้อดำ
ไม่ได้ว่าตายแล้ว
มาเนี่ยฟุกโจมตีใคร
เสื้อดำครับ
ฟุกเสื้อดำผมโจมตีฟุกเสื้อดำครับ
ว่าแล้ว
ไอ้ฟุกเสียสิบเอ็ดโล่ให้พวกผมครับเดี๋ยวเราค่อยปาทีเดียวเลย โปรยทาน เฮ้ยโจมตีสามโล่โจมตีสามโล่ โจมตี
โจมตี โจมตีสี่โล
โจมตีสี่โล่
กูตายกูบอกเลยกูตาย
เอ้ยมีไม่มี แต่แกคิวไว้
ปล้นหมดตัว
ยังไม่ใครอ่ะ
ปล้นก็โลไง
ฮะ
โล
ว้าปน
ไม่มีเงินไม่มี
บนโลอะไร
ไม่มีก็ก็
บนโลอะไร
ไม่มีไม่เกี่ยวเออไม่เกี่ยวโลก
บนโลอะไรอะไรไม่หยุดโดนทำโทษก่อนเลย
เฮ้ย เฮ้ย โจมตีฟุก
ไป จังหวะนี้มันต้องล็อกแล้ว โจมตี
จุบที
เอ้ย
ตีเอ้ย
ป่นเพื่อ
ตอนนี้ฟุกตอนนี้ฟุกอยู่หนึ่งบาทเนี่ยแค่ปล้นกู
ปล้นหมดตัว
เดี๋ยวพี่อมขอทำ
อะไรอ่ะ ปล้นหมดตัว
ปล้นหมดตัวโอ้ไม่มีเลยอ่ะ
ล็อก ล็อกปะเนี่ย
ผมคือความหวังของหมู่บ้าน
ใช่เชื่อถือ
กิน
เอฟเฟกต์ก็ดังเกิน
เฮ้ยโจมตีสามโล่
สามโลสามโล
สามลูกสามลูกความหวังของหมู่บ้านผมตีสามถ้างั้นผมขอตีฟุกเสื้อส้มครับ เกมมันจะได้จบไป
เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่
ฟุกถ้ามึงได้สามนะมึงแกล้งมันเนี่ยจบเลยนะเออ
กูจะได้ไม่ต้องแพ้ไง
เออจะไม่ต้องแพ้ไงเออ
อุ้ยดังเกิน
โจมตีสามลูก
โจมตีสี่ รู้แล้วแพ้วันนี้วันนี้น้องชายน้องชายวันนี้เออ
น้องชายน้องชายวันนี้หน่อย ใครแพ้ยอมรับมา
บอกใครดิ
โจมตีฟุกเสื้อส้มขาวกันวะ
เท่ากับตอนนี้ฟุกกับพี่โอมโดนทำโทษนะครับผมเราไปทำโทษไอ้ที่ค้างไว้ก่อนดีกว่า นะครับฟุกเสื้อดำจะโดนหกลูกนะครับและฟุกเสื้อส้มจะโดนแค่ลูกเดียว
แมนแมนเด้อ
ไอ้โอ้โหไม่แตกไอ้
โอ้ย
โอ้ไม่แตกหรอก ดูหนึ่งสองไอ้แม่งไม่แตก ไอ้
ตาหน้าตาบอดเลย
ไอ้
ไอ้ไอ้
โอ้
โอ้ย
เอามาไหนปลาเลย โอ้โห ไม่ โอ้ โอ้
อุ้ย
เหยียบเข้าไปอีก
ไอ้
โอ้ยจบแล้ว
มันไม่แตกอ่ะ
ไอ้แต่เหนียวเลย
โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากสำหรับ เก้าร้อย Subscriber นะครับผมร้อย sub จะถึงพันคนแล้วนะครับผมจะถึงเป้าหมายเราแล้วนะฮะวิ่งจากตรงนี้ไปไปถึงร้านแปะหุยอ่ะ แล้วพูดว่าช่อง IXQ ถึง เก้าร้อย sub แล้วครับเอ้ยพูดไปเรื่อยๆ ช่อง IXQ ถึง เก้าร้อย sub แล้วครับ เย้ ช่อง IXQ ถึงเก้าร้อย sub แล้วครับช่อง IXQ ถึงเก้าร้อย sub แล้วครับ ช่อง IXQ ถึงเก้าร้อย sub แล้วครับ ช่อง IXQ ถึงเก้าร้อย sub แล้ว ช่อง IXQ ถึงเก้าร้อย sub แล้ว ช่อง IXQ ถึง เก้า ร้อย sub แล้วครับ